สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ทานข้าวเย็นกันหรือยังครับ ทำกับข้าวกันหรือยังครับ ไก่ตัวละ 70 บาทครับ เป็นแม่ไก่ไข่ครับ ตัวประมาณโลครึ่งนะครับ 70 ฟรีค่าส่งส่งในจังหวัดนนทบุรี ไม่จำกัดจำนวน ต่อมานะครับ เป็ดสดครับ เป็ดไทยไล่ทุ่งนะครับ ตัวละ 90 บาท ส่งในจังหวัดนนทบุรีเหมือนกันนะครับ ผมมาโชว์สินค้าหลายตัวในวิดีโอนี้ครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 8 ขีดถึงโลหนึ่งนะครับ ใส่ถุงแล้วไปส่งก็หน้าตาแบบนี้นะครับ ตัว 90 บาท แถมยังฟรีค่าส่ง และสั่งน้อยก็ได้นะครับ เพราะผมส่งด้วยรถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ ต่อมาขอนำเสนอ พวงไข่นะครับ ผมมี ตับนะครับ มีพวงไข่มีเครื่องในนะครับ แต่จะหมดเร็วนะครับ เพราะว่า เป็ดเนี่ยเรามีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นพวงไข่เราก็น้อย เพราะว่าเป็นพวงไข่เป็นกึ๋นของเป็ดชุดที่เรานำมาขายเลย นะครับถุงนี้นะครับ 300 บาทครับ พวงไข่นะครับ ส่งในจังหวัดนนทบุรีเหมือนกันนะครับ ฟรีค่าส่งและเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็การสั่งซื้อง่ายๆครับ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ว่าทำอย่างไรนะครับทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าท่านอยู่ในหน้า TikTok ผมนะครับ ท่านเข้ามาที่โปรไฟล์ผมก่อนนะครับ เข้ามาที่โปรไฟล์ผมก็คือช่องของผมนะครับ นี่ครับ นี่คือช่องของผมใช่ไหมครับ การสั่งซื้อก็คือนะครับ เดี๋ยวแสงมันจ้าหน่อย เดี๋ยว การสั่งซื้อก็คือ กดลงไปตรงนี้จะเจอกับไลน์ผมนะครับ กดตรงเมื่อกี้แหละ แต่มือผมเปียกนะครับ พอเจอกับไลน์ก็เข้าไป แล้วก็ พิมพ์ที่อยู่ได้เลยนะครับ เข้าไปแล้วพิมพ์ที่อยู่มาได้เลยนะครับ พิมพ์ที่อยู่พิมพ์เบอร์โทรศัพท์เพื่อให้เราจัดส่งนะครับ ขอบคุณมากครับ ทุกท่านที่สนใจ